อ่ะสวัสดีทุกคน พบกับช่อง Pinta DIY อีกแล้วนี่พี่พี่มองกล้องสองนะไม่ต้องแปลกใจมองกล้อง พบกับช่อง Pinta DIY อีกแล้วนะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมมารีวิวของไงช่องพี่รีวิวของเยอะอยู่แล้วอันนี้พี่ซื้อเป็นรถตัดหญ้าเป็นแบบเข็นนะก็พอดีเนี่ยที่บ้าน ตัดเองไม่ไหวละ ขึ้นเร็วมากเลยเดี๋ยวพี่แกะให้ดูเลยแล้วกันนะยี่ห้อ TAZAWA ซื้อมาจากใน Lazada ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันที่พี่ซื้อมา เก้าพันเก้าร้อย รวมส่งแล้วก็ประมาณหมื่น หมื่นกับหลักสิบอะวันนี้จะแกะให้ดูว่ามันมีอะไรข้างในบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะตัดให้ดูด้วยว่ามันใช้ดีหรือเปล่า ที่พี่ซื้อเป็น TAZAWA เพราะว่าตัวปล่อยหญ้ามันมีทั้งสามแบบมีทั้งออกด้านข้าง แล้วออกข้างล่างแล้วก็มีออกเข้าถังเนี่ยถังเก็บแต่บางบางรุ่นมันมันออกแค่ถังเก็บมั่งออกแค่ข้างๆบ้างไงอันนี้เป็นเครื่องหนึ่งสูบสี่จังหวะ หกจุดห้า แรง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี ใบตัดมีขนาด สิบแปด นิ้วนะปรับสูงต่ำได้แปดระดับก็คือตั้งแต่ระดับ ยี่สิบห้า มิลถึง แปดสิบ มิลขนาดล้อ เจ็ด นิ้วล้อหลัง แปด นิ้วน้ำหนักประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ กิโลความดังก็อยู่ที่ เก้าสิบหก เดซิเบล อันนี้อะไรนี่น่าจะเป็นที่ปล่อยด้านข้างวิพลาสติกดีเลย ไม่รู้สึกว่ากองแกงเลยก็มีคู่มือแล้วก็บล็อกหัวเทียน
เดี๋ยว
อ๋อเอานี่ออกก่อน
เดี๋ยวมันก็แยกกันมาหรือเปล่า
อืม
ไม่ออกก่อนเหรอ
เอออาจจะต้องวางปุ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวเออวางลงโอเค เฮ้ยคันไม่ได้ใหญ่มากนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นน่าจะใบรับประกันอะเนี่ยเขาขายหลายนี่มีแบรนด์อเมริกาด้วยเขาน่าจะนำเข้าหลายอันนี่ ใบรับประกัน ต้องเขียนส่งไหมเนี่ย นี่เครื่องเครื่องเป็นเครื่อง เบนซินสี่จังหวะ แนะนำให้เติมน้ำมันเบนซินเลยนะแต่ว่าถ้าหาไม่ได้จริงๆก็แก๊สโซฮอล์ได้แต่ถ้าแก๊สโซฮอล์เนี่ยเราต้องใช้จนน้ำมันหมดอะ
ทำไมอะ
ถ้าไม่ได้ตัดนานๆถ้าจะตัดนานๆทีให้ใช้จนน้ำมันหมดไม่งั้นมันจะทำให้ระบบตันนะเพราะว่าแก๊สโซฮอล์มันจะ ถ้าทิ้งไว้นานมันจะมีความหนืดแต่ถ้าเบนซิน pure อะจะจะไม่เป็นไร
รอดต่อใดเนี่ย
ข้างหน้าเจ็ดนิ้วข้างหลังแปดอันนี้ปรับปรับระดับได้แปดระดับยี่สิบห้ามิลถึงแปดสิบมิล
มันยกยกง่ายไหม
นี่
ได้นะ
ก็หนักอยู่ ไม่รู้ว่าเขาให้ประแจมาเปล่าเนี่ยประแจสำหรับหมุนถ้าไม่มีก็อาจจะต้องใช้น่าจะเบอร์สิบหรือเบอร์สิบสองเนี่ย
โอเค
ขันน็อตนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขันตึง โอเค อันนี้พี่จะประกอบให้ดูคร่าวๆไว้ก่อนนะยังไม่ขันแน่นประมาณนี้เนี่ยขันน็อตอันนี้ให้แน่นแล้วก็ค่อยอันเนี้ยอ๋อนี่ล็อกได้เลยนี่หว่าปึ๊บ ล็อกไว้ก่อนทั้ง
มันเป็นตัวล็อก
อืม นี่ล็อกไว้ก่อนนะ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ขันนะอันนี้เดี๋ยวไว้เก็บทรงเก็บสาย Blade control ไว้คุมใบมีดดิเนี่ยมันมีสองรูเห็นปะ เห็นสายนี้ปะมันจะมียาวกับสั้นไอ้ยาวๆเนี่ยก็คือไปอยู่รูนี้อยู่รูสองไอ้ยาวๆแล้วก็ใส่ไปเลย ปึ๊บนี่ไว้คุมนี้อ่าโอเคถูก แล้วส่วนอันนี้ อ่าอันนี้ไว้คุม รูหนึ่ง สอดเข้าไปนี้ จึ๊บ แล้วก็อย่างนี้อ่าโอเคอยู่ เนี่ยแล้วเราก็
มันต้องมีตัวล็อกเหรอ
ไม่มันแค่ง้างไง มันแค่ง้างเหล็กใส่แค่นี้เลยจบเลยเนี่ยเห็นปะ เอาไว้ control เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ เวลาใช้ต้องกำอย่างนี้
อ๋อสองอัน
อืม อันนี้ไว้เป็น blade control ก็คือไว้คุมใบมีด อันนี้ recoil starter ตอนนี้ประประกอบประมาณนี้ เดี๋ยวตอนใช้เดี๋ยวพี่จะสอนอีกทีนึงว่าใช้ยังไง พี่ไปศึกษาดูก่อนถังเก็บหญ้าถืออย่างนี้นะ เห็นว่าจะมีโค้งๆเนี่ย อย่างนี้ ไม่รู้เห็นป่ะนะ เราก็เปิดนี้ขึ้นมาปุ๊บ ในนี้เห็นป่ะมันจะมีตัวกัน ถ้าเราถ้าเราไม่ใส่ที่ให้หญ้าออกเราเอาเนี้ย
อ๋อ
ใส่ไว้ มันก็จะปั่นแล้วก็
เป็นปุ๋ยอยู่กับ
ใช่ลงมันลงพื้นก็ได้ หรือว่าออกข้างก็ได้เห็นปะฝั่งนู้นจะมีออกข้างเนี่ย แต่ว่าถ้าเราจะใส่ใส่ถังเก็บหญ้าเราเอานี่ออกก่อนนะ ปุ๊บแล้วเราก็เอานี้ใส่เข้าไป เนี่ยสอดเข้าไปเห็นปะ เอาจงอยเนี่ยคล้องไว้ เนี่ยเอาจงอยคล้องไอ้ตรงขาวๆเห็นปะ เนี่ย เห็นยังปุ๊บ แล้วก็ปล่อยอันนี้ เสร็จ เนี่ยไอ้จงอยมันจะคล้องอย่างนี้สองฝั่ง แค่นี้เลย แล้วก็ถ้าหญ้าไม่เต็มตรงนี้มันก็จะอย่างนี้ แต่ถ้ามันใกล้เต็มมันก็ปุ๊บจนปิด ปิดนี่แสดงว่าหญ้าเต็ม ถือว่าระบบดีนะเนี่ยสองอันนี้ไม่รู้ยังไงเนี่ย
อันเนี้ยใส่ใส่ตรงนี้เนี่ย
ควบข้าง
มันจะมีตรงข้าง
อ่าคันนี้อย่างที่พี่บอกคันนี้
ตรงนี้ เออ
คันนี้จะดีด้วย ดีหน่อย ก็คือมีตรงนี้ข้างๆนี้ ก็ปลดล็อกนี่นะ ปุ๊บ แล้วก็อันนี้ขึ้น เนี่ย แล้วก็เห็นป่ะจะมีจะงอยเนี่ยมันจะมีเกลียวเหล็กข้างใน ไม่รู้เห็นป่ะนะ สอดเข้าไปเนี่ย มันจะมีเกลียว เหล็กอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็ปล่อย ทีนี้ก็
หญ้ามันจะออก
ยางมันก็จะออกตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ คราวที่แล้วมืดซะก่อนนะถ่ายไม่ทัน เดี๋ยวพี่ จะมาอธิบายคร่าวๆให้ดู ทีนี้อ่ะเรามาดูการควบคุมก่อน ตรงนี้เป็นคันเร่งนะ เห็นไหมจะมีรูปเต่ากับกระต่าย ถ้าเราเวลาก่อนสตาร์ทเราขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ ดึงสตาร์ทตรงนี้ ถ้าเราจะดับเครื่องเราแค่ปุ๊บดันลงมาตรงนี้ มันก็จะดับ อันนี้ก็คือเร่งนะ อ่า ตรงนี้เห็นไหมจะมีที่ให้กำข้างหน้าข้างหลัง ไอ้ข้างหน้านี้เอาไว้ ทำถ้าเรากำอย่างเงี้ย ใบตัดมันจะหมุน ส่วนไอ้ข้างหลังเนี้ย ถ้าเรากำเนี่ยรถมันจะเดินออโต้ ก็คืออันนี้มันจะมีระบบช่วยเดินด้วยนะแบบพอเรากำปุ๊บมันก็จะเดินเราไม่ต้องเข็นนะเราก็คุมทิศทางอย่างเดียว ตรงนี้เติมน้ำมัน อ่า ส่วนตรงนี้เติมน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวพี่จะเติมเป็นน้ำมันเครื่อง สี่ที นะเติม เขาบอกให้เติมประมาณไหน เนี่ยเติมประมาณนี้เห็นไหมประมาณคออ่างก็อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวมันจะมี เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีปลาย ปลายเนี่ยเห็นป่ะเราก็ให้มันอยู่กลางๆของอันนี้ อืม ตรงนี้ปล่อยหญ้าด้านข้างบอกไปแล้วเนาะ อ่าแล้วก็ข้างหลังนี้พี่จะไม่ไม่ปล่อยหญ้าใส่ถุงนะเดี๋ยวแต่ว่าจะปล่อยออกด้านหลังนี่แหละแต่ว่ามันเห็นว่ามันจะมีตรงนี้นิดนึงมันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวดูนะ คือถ้าเราเปิดอะเนี่ยถ้าเราปล่อยมันก็ปิดไปเลย แต่ถ้าเราเปิดโอ้เดี๋ยวนะ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนิดนึง เนี่ยอย่างนี้คือยกปุ๊บเห็นป่ะอันนี้มันจะอ้าอ้านิดนิดก็คือ หญ้ามันก็จะ ออกข้างหลังแล้วก็กระทบอันนี้แล้วก็ตกตรงนี้ เออเนี่ย มันดีนะอันเนี้ย นี่ แต่ว่าก่อนที่เราจะปล่อยหญ้าออกข้างนอกเราต้องเอาไอ้อันนี้ออกก่อนอืม ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่มาเติมน้ำมันเครื่องก่อน นี่น้ำมันเครื่องก็ใช้พี่ใช้เป็นน้ำมันเครื่อง มอไซค์ทั่วไป สี่จังหวะ ของอะไรก็ได้นะ อันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาท กะเอานะแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้จิ้ม วัดดู ไม่ต้องหมุนก็ได้จิ้มลงไปก่อนแล้วค่อย คนประมาณนี้แหละได้ละ อ่ะเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันก่อน เอ๊แต่น้ำมันจะให้ดีควรจะมีกรองหน่อยนะ เพราะว่ามันมันไม่มีกรองอะตรงเนี้ย พอประมาณไม่อยากใส่โอ้โหจะเต็มเอา น่าจะต้องโซก ทำอะไรผิดวะเนี่ย ต้องกำนิ้วหรือเปล่าวะ อ๋อต้องกำนี่ต้องกำอันนี้ด้วยนะเนี่ย เห็นป่ะพอเวลาเรากำอันนี้ปุ๊บรถมันจะเดินเลย เดี๋ยวพี่ลองตัดตรงนี้ก่อน ใช้ได้เลยใช้ง่ายไม่ต้องเข็นเลยเนี่ยแค่ <coughs> แค่เราบีบ บีบอันนี้โอ้โหเดี๋ยวดูหญ้าที่เราตัด นี่ปรับไว้สูงสุดเลยอืม นี่ เออแล้วก็มันไม่ไม่มีเศษกระเด็นออกมานะ อืม แต่ว่ามันเป็นแบบเครื่องยนต์มันก็จะมีกลิ่น กลิ่นของน้ำมันกลิ่นอะไรหน่อยเสียงก็ค่อนข้างดังอยู่แต่ดังไม่มากนะเดี๋ยวเราไปลองตัดตรงนู้นดีกว่าไหมนี่นี่ นี่เดี๋ยวลองแถวนี้แต่ว่า เออจะให้ดีเวลาตัดหญ้าเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่นี่หมายถึงแบบพวก เศษไม้เศษหินก้อนใหญ่ๆควรจะเอาออกนะ อ่ะ เสร็จไปแล้วนะสบายสบายเลย ตัดได้นะแบบหญ้าแบบสูงๆเลยก็ตัดได้แต่ว่าต้องระวัง เศษไม้เศษอะไรหน่อยเมื่อกี้พี่ตัดโดนไม้เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็เสียงดังตกใจอยู่เหมือนกันพี่ก็ตัดด้วยรถอย่างเงี้ยครั้งแรกเห็นปะ ขอบขอบพี่ไม่กล้าตัดนะเดี๋ยว ค่อยมาเก็บขอบขอบเนี่ยแถวนี้ไม่กล้าตัดไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมมีก้อนหินอย่างเงี้ย ใช่ก้อนหินป่าวะเนี่ยก้อนหินอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องเก็บทิ้งเลยอย่างเงี้ยนี่นะไอเชือกที่ที่ไว้ดึง ดึงสตาร์ทเนี่ย เราสามารถดึงมาไว้ตรงนี้ได้นี่เห็นปะ ดึงมาไว้ตรงนี้ได้ เอา เราไม่ต้องก้มไปดึงไงเราไม่ต้องก้มไปดึงเงี้ย
อืม
ก็คือดึงจากนี้เลยเวลาสตาร์ทก็ตีนเหยียบนี้แล้วก็ ดึงเลย
อืม ดูใช้ง่ายดีอ่ะพี่ต่อยอย่างเขาก็ทำได้อย่างเงี้ย เดินเดินไถๆไป
ดีตรงที่มันมีนี่ด้วยมี ไอ้ล้อเนี่ย คือถ้าเกิดเรากำอันนี้ใช่ไหมปุ๊บ มันก็จะเดินให้ออโต้
อืม
คือถ้าเกิดเข็นนะโหเนี่ยหนักอยู่เหมือนกันเข็น
อืม
แต่ว่าพอกำนี้ปุ๊บมันพาเดินเลย ราคาพี่ซื้อราคามันอยู่ เก้าพันเก้าร้อย รวมส่งแล้วประมาณหมื่นกับอีกร้อยสามสิบมั้ง เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
อืม
นะ หรือไม่ก็ลองไปดูยี่ห้ออื่นก็ได้มันมีของ Honda ก็มีแต่ Honda แพงกว่านี้หน่อย แล้วก็มีถูกกว่านี้อีกราคา หกพัน กว่าบาทก็มีนะ แต่เครื่องยนต์พี่ไม่รู้นะ พี่มั่นใจเครื่องยนต์ยี่ห้อนี้พี่ก็เลยเอาแค่นั้นแหละ นะ
อืม
คลิปนี้ไปละ ทุกคน ไป เจอกันคลิปหน้า ไปละ เจอกัน
บ๊ายบาย